ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างสเปลนะครับ ก็คือออกมาจากสเปลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตโรบินสันบิ๊กซีอะไรเงี้ยเขาจะอยู่ที่เดียวกันเนาะก็เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนี้เพื่อที่จะไป เมเจอร์รังสิตนะครับเนี่ยถ้าเดินไปนี้สามารถที่จะเดินไปเมเจอร์ได้ แล้วก็เดี๋ยวไปลองเดินดูก่อนว่าที่เมเจอร์รังสิตเนี่ยเขามีอะไรให้เราเดินดูบ้างนะครับ มีตลาดหรือเปล่าเมื่อก่อนน่ะสมัยว่านานๆแล้วที่เราเคยอยู่แถวนี้เนาะเพราะว่าเราก็เรียนอยู่ใน นู่นมอรังสิตเราก็จะพักหอในในมอรังสิตเนาะแล้วก็นั่งรถตู้ออกมาจากมหาวิทยาลัยออกมาที่ฟิวเจอร์ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นห้างประจำเพราะว่าเด็กมอรังสิตเด็กมอกรุงเทพ รังสิตแถวเนี้ยเด็กธรรมศาสตร์อะไรเงี้ยก็จะมาเดินกันที่แถวแถวนี้หมดเนาะ อ๋ออันนี้ แต่ว่า สมัยนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะยังมี ตลาดนัดอะไรอยู่หรือเปล่าโอ้โห รถของไรเดอร์เยอะมาก มาจอดรับ เขาโอ้ไฟ อ๋อมันเป็นไฟของไอ้นี่ ไฟของห้างสเปล ซึ่ง ตรงนี้ทำไมเขาไม่มีไฟแบบว่าส่องสว่างเลยเนาะ เนี่ยตรงนี้ไม่มีไฟสว่างสว่างเลยมันเป็นไฟของสเปลแล้วก็ไฟโฆษณามันก็จะกระพริบไปกระพริบมา อ๋อเราต้องมาข้ามตรงนี้เหรอ โอ้ <laughs> ให้ข้ามตรงนี้เหรอเห็นเขามาข้ามกันเนาะ อ๋อเขาให้เรามาข้ามตรงนี้เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน นี่ ไปเดี๋ยวเรา รอรถก่อนรอรถน้อยข้ามได้ รถน้อยแล้วก็ข้ามได้ ไปเดิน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  อุ้ยเหมือนจะมีไหมหรือไม่มี นี่เลยผมก็จะมีแบบว่า ขายเสื้อผ้าขายรองเท้าอะไรอยู่ข้างล่างนี้อยู่ นิดหน่อย นู่นไง เพราะเหมือนจะไม่มีแล้วนะเดี๋ยวนี้ตลาดด้านหลังอะ เพราะว่าแต่ก่อนอะมันจะมีแบบยาวไปถึงด้านหลังเดี๋ยวนี้เขาน่าจะไปขายกันที่อื่นแล้วมั้ง ไม่มีแล้วอันนี้เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ รังสิตนะครับ เมเจอร์รังสิต เมื่อก่อนมาดูหนังก็มาดูที่นี่แหละเมเจอร์รังสิต นั่งรถตู้ในมหาวิทยาลัยออกมา แล้วก็มาดูหนัง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ก็ไป อยู่อีกฝั่งแล้วไม่ได้อยู่แถวนี้ ไหนดูสิไม่มีแล้วทุกคน เนี่ย ตามกาลเวลาเนาะ <laughs> มันก็ปรับเปลี่ยนตามกาลเวลาอันนี้ก็จะไม่มี ก็จะเป็นประมาณนี้ขายของด้านหน้านิดหน่อย อ๋อ เนี่ย มีขายเสื้อผ้าขายอะไรแบบอยู่ด้านหน้าเมเจอร์รังสิตนิดเดียว ลองเดินดู เสื้อผ้า อันนี้คือเมเจอร์รังสิตซึ่ง พอเราก็จะมารอรถอยู่ด้านหน้าเมเจอร์รังสิตนี่แหละเพื่อที่จะนั่งรถเข้าไปในเมืองนี่59ก็ได้นะ59ก็เข้าไปในเมืองอยู่โอ้คนเยอะจัง เดี๋ยวเดินดูด้านหน้าก่อน มีสเวนเซ่นนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือมีแมคโดนัลล์ด้วยอุ้ยมีธนาคารออมสิน <laughs> ไปเดี๋ยวไปเดินเล่นในเมเจอร์รังสิตกันดีกว่าเนาะ จริงๆฝั่งด้านนั้นก็มีตลาดนะตลาดรังสิตแต่ว่าเราต้องมาให้เร็วกว่านี้เพราะตอนนี้คือมันแบบ 2 ทุ่มแล้ว ตลาดรังสิตก็มีเดินเล่นได้อะไรเงี้ยนะครับ เราไปเดินเล่นที่สเปลกับฟิวเจอร์มาสนุกดี ไม่ได้มานานแล้วอุ้ยมีหนังเรื่องอะไรน่าดูบ้างนะอ๋อนี่มีกสิกรไทย โอ้ เมเจอร์ ลมเย็นมากบรรยากาศหน้าเมเจอร์นะครับ วันนี้จะกลับบ้านดึก <laughs> วันนี้จะกลับบ้านดึกตอนนี้2 ทุ่มแล้วจะกลับบ้านเที่ยงคืนวันนี้ ไม่เป็นไรโตแล้ว ไปเดินเมเจอร์กันดีกว่า โอ้ยด้านในเขามีขายเสื้อกีฬาด้วย สวยด้วยนะ ดีด้วยนี่แมคโดนัลล์ มีแม็กมีชาบูชิด้วยด้านในอ่ะ ชาบูชิ อันนี้ก็เป็นแบบ เคสมือถือส่วนมากก็ไม่มียี่ห้อรุ่นเราใช้เหมือนเดิม เคสมือถือส่วนมากก็จะเป็น iPhone เยอะเนาะ ด้านนู้นก็เป็นโบลิ่ง อ๋อกิน อะไรดีอุ้ยไปกินไอศครีมเนี่ยนี่สเวนเซ่นแล้วก็เชสเตอร์กริลแล้วก็แมคโดนัลล์ ไปกินไอติมดีไหมเดี๋ยวเดินไปดูด้านบนก่อนโอ้ตอนนี้เรามามืดไปเนาะวัดสันปิดแล้ว นี่ขึ้นไปด้านบนเลยเดี๋ยวพาไปดูด้านบนว่าที่เมเจอร์รังสิตมีอะไรบ้างนะครับ นี่เลยบรรยากาศ แต่เขาก็ปิดบ้าน <laughs> ปิดหมดแล้วปะ2 ทุ่มสเวนเซ่น KFC MK อยู่ด้านในไหม เชสเตอร์กริลแมคโดนัลล์อันนี้ โซนโรงภาพยนตร์ โอ้สีสันสวยงาม อ๋อ นู่นโซนโรงภาพยนตร์ แล้วก็คือที่ซื้อตั๋ว Box Office ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรละ ไม่มีร้านขายของอะไรด้านบนเลยเหรอ หมดแล้ว ลงไปด้านล่างไปหาของกินดีกว่า ไปซื้อน้ำซื้ออะไรกินดีกว่า กินอะไรดีมี KFC นะแล้วก็มีแม็กมีเชสเตอร์มีสเวนเซ่นตึ๊ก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  ไปกินไอติมแม็กดีกว่า ไอติมโคนน่ะ ไปเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างเลยนะครับอันนี้ขายเสื้อผ้าเนาะ อ๋อเขาก็น่าจะเป็นโซนแบบว่าออกอีเวนต์อะไรต่างๆนานาอยู่ โอ้เสื้อผ้าเขาก็ตัวละ199อะไรเงี้ยมีแบบชุดกีฬาด้วยซื้อชุดกีฬาไปต่างจังหวัดนี่ไหม ไปทะเลอยากไปทะเลไปทะเลหน้าฝนสุดยอดปะละเราอะ ตัวนี้ได้มาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอศครีมสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็ซื้อน้ำเปล่า <laughs> ซื้อน้ำเปล่าแม็ก20 บาท ก็คือซื้อข้างนอกไม่ซื้อข้างนอก10 บาทไม่กินไง มากิน 20 บาทนี่เรากินอันนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปรอรถด้านหน้าเพื่อนั่งรถไปที่ แถวห้าแยกลาดพร้าวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนั่งรถไฟฟ้ากลับบ้านอีกรอบหนึ่งนะฮะ ประมาณนี้แหละ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่ม 40 นาทีแล้วนะครับ <laughs> ก็ไปนั่งกินแบบแม็กมากินไอติมแม็กมาเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์เพื่อที่จะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็จะนั่งไปลงที่ห้าแยกลาดพร้าวเนาะแล้วก็เดี๋ยวนั่งรถไฟฟ้าต่อไปที่บ้านเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคน สำหรับ เดินเมเจอร์มันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะมันก็เป็นแบบว่าโรงภาพยนตร์เฉยๆเนาะก็แบบพามาเดินดูว่าเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รังสิตมีอะไรบ้างเนาะแต่ก่อนเขาจะมีแบบร้านขายของแบบพวกตลาดอะไรเยอะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีละ ฝั่งตรงนั้นคือ เขาเรียกว่าทางวงกตเนาะสะพานวงกต <laughs> มันเป็นสะพานลอยเนี่ยแต่ว่ามันเป็นสะพานลอยที่ เหมือนเขาวงกตขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ถ้าสมมติว่าใครไม่เคยเดินเนี่ยอาจจะงงนิดนึงว่าต้องไปตรงไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะแบบวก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 ไปวนมาเนาะ อันนี้ก็ ด้านนั้นก็จะเป็นตลาดรังสิตนะครับ ตลาดรังสิตแล้วก็มีเป็นแบบด้านนู้นก็จะเข้าไปในแถวห้าแยกลาดพร้าวถนนวิภาวดี ถนนพหลโยธินอะไรเงี้ยนะครับ อ๋อตอนนี้เขาก็ มีป้ายโฆษณาประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวเรารอรถก่อนแล้วก็ ถ้ารถมาแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับเข้าไป ในเมือง อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบ ต่างจังหวัดปะอันนี้มันเป็นรังสิตอะ ไปเดี๋ยวรอรถก่อน ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับเราก็มาถึงที่ เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วนะครับ อันนี้เป็นป้ายรถเมล์เดี๋ยวเราจะเดินไป รถไฟฟ้าใต้ดินเนาะ <laughs> ก็คือ เดินเล่น มา นั่งรถไปนั่ง ก่อนหน้านี้ซันนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงไปที่รังสิตนะครับ แล้วก็ ไปฟิวเจอร์พาร์คนะครับ แล้วก็ไปเดินเล่นที่ไอเนี้ย ไปเดินเล่นที่เมเจอร์มา แล้วเราก็นั่งรถจากเมเจอร์กลับมานะครับ นี่ด้านบนยังมีคนเดินกันเยอะแยะอยู่เลย เซ็นทรัลลาดพร้าวก็ใกล้เพิ่งปิดไปเนาะ เขาน่าจะปิด 4 ทุ่มอะคิดว่านะ แล้วก็ อันนี้พนักงานเขาก็เดินกลับกัน ร้านค้าร้านอะไรก็ไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> เพราะมันดึกแล้ว อ้าวเหลือน้อง ตอนนี้ก็ เป็น ทางเข้า ยูเนียนมอลล์นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินยาวไปตรงนู้นแหละเพื่อที่จะ ไปลงรถไฟใต้ดินนะครับ พาทุกคนแบบเดินเล่นเนาะ <laughs> จากเมเจอร์รังสิตนะแล้วก็ พากลับมา ถ้าตรงไปก็จะเป็น สวนจตุจักรแล้วก็ MRT จตุจักรนะครับ BTS หมอชิตนะครับ เดี๋ยวนี้คือแบบคอนโดเยอะมากเลยแถว เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ย ตั้งแต่มี BTS มานี่คอนโดขึ้นมาเยอะแยะเลย ดูรถ พอดึกๆมาก็จะมีรถขนสินค้าเริ่ม วิ่งแล้ว ถึงแล้วรถไฟฟ้าใต้ดินของเราสถานีพหลโยธินนะครับ คนน่าจะเยอะนะเพราะว่า พนักงานเซ็นทรัล เขากลับกัน วิด้านนู้นมีร้าน เป็นผับเป็นบาร์ <laughs> เนี่ย ลงละพหลโยธิน ประตู 4กลับบ้านแล้วนะครับอันนี้ก็คือแบบว่าพาเดินเล่นเมเจอร์รังสิตแล้วก็นั่งรถกลับบ้าน เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย